ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับ ก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ ที่พอเดิม นางกวักหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ใครเอานางกวักหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนี้เอาไป 6,000 อยากให้เฉยๆ 6,000 บาท เนี่ย กุมารพิมพ์เนี้ยนะ จะบอกพ่อกวยเขาก็เก่ากว่าพ่อกวยอ่ะ จริงๆขุนแผนกุมารเนี่ย
หลังเขียนว่าไง
แอดมินเอากลับมานี่ เดี๋ยวอ่านให้ฟัง ผมก็ว่าพ่อเต๋นะถามผมนะ ถ้าว่ายุคต้นด้วยเนี่ยถ้าถามผมก็ผมว่าพ่อเต๋ยุคต้น สไตล์เนี้ยผมว่าสไตล์นครปฐม ไม่กล้าแบ่งหรอกงง เอานี่ใครที่แบบว่า ทำธุรกิจแล้วไม่อยากล้มละลาย วันนี้อยากให้ นะจ๊ะ
คือ
อันเนี้ย เอา 2,500 อันเนี้ยเอา 2,000 2,500 ปีกฟาง ใครไม่อยากล้มละลายต้องใช้ อันเนี้ยนะฮะผสมผงบางขุนพรหมปี 09 ไม่ใช่ผสมผงปี0บางขุนพรหม09ผสมผงบางขุนพรหมปี 2500 ที่เปิดกุ นะครับ อันนี้ทำจากผง12นักษัตร ผง12นักษัตรต้องใช้เวลาในการทำ12 ปี จึงจะได้ผงมาสร้างพระ
ผู้เทียน
ก็หมายความถึงคุ้มทั้ง12 ปีฉะนั้นใน12 ปีคุณจะไม่ดวงตกเลยครับ
ปิดตาปูเทียนเหรอ
กระดูกปีชวดก็เอากระดูกหมูมากระดูกหนูมาเผาทำพิธี
พ่อ
ปีฉลูเอากระดูกวัวมาเผาทำพิธี ปีขานเอากระดูกเสือมาเผาทำพิธี ปีมะโรงนะครับ เอากระดูกข้อนิ้วก้อยของคนเกิดปีมะโรงมาทำพิธี อันนี้คือพระผงปิดตาพระผงหลวงปู่เอี่ยมวัดหงส์ปทุมธานีครับ ศิษย์ปู่เทียนวัดโบสถ์ศิษย์พ่อรำวัดกลางศิษย์อาจารย์ นะเปิงวัดชินเหลือ 2,000 บาท
ไม่ใช่โสด
ครับพี่ออลปิด 2,000 เรียบร้อยอันนี้ของพี่โอน รูปถ่ายหลวงปู่ใจวัดเสด็จ รูปถ่ายหลวงพ่อลีวัดอโศการาม บ้านนี้เขาจี๊ดไหม อันนี้03ปู่ใจ พ่อลี ครับ
มีพ่อเอียอีกไหมหรือไม่
รูปหล่อหลวงพ่อเงินช้างคู่ นี่
รอมานานนะ
รอมานาน โอเค เอาพ่อเงิน เหรียญหลวงพ่อเงินช้างคู่แหมรูปหล่อช้างคู่ เขาซื้อมานานแล้ว 3,000 เอา 5,000 แล้วกันเอา อ๋อหลวงพ่อเงินช้างคู่นะ
5,000
ครับ เอา 5,000 แล้วกันเอานี่เขาเขียนโฉนดไว้ให้เลย3 องค์นะเอา 5,000 เขาจะมีปู่เสง บางนา เอา 1,500 เฮ้ยซื้อพ่อเสงมาเอา 1,200 แหมก็ 12,000 เอา 1,500 เอาปู่เสงบางนา เขาเขียนโฉนดไว้หมดอาจารย์ฟั่น รุ่น17ปี14สวยมากรุ่น17ปี14ซื้อมา 3,500 อ่ะ เอา 5,000 เนาะ อันนี้ผมว่าจะพ่อเอียบ้านด้านเนาะ เนี่ยผมว่าเนี่ยจะปิดตาพ่อเอียบ้านด้านเนาะ แล้วของแพงด้วย ขอเสียงคนปาจีนหน่อยนี่ปิดตาพ่อเอียป่ะ ถ้าเป็นปิดตาพ่อเอียนี่ ถ้าเป็นพิมพ์ปิดตากรมหลวงลงรักอย่างนี้ไม่ใช่พ่อเอียก็ไม่รู้จะตีที่ไหนแล้วล่ะครับ ขอยืนยัน confirm จากเจ้าของพื้นที่หน่อย ใช่ใช่แน่นอนแหละ พิมพ์กรมหลวงอะเนี่ยครับแล้วแพงด้วย แล้วสวยทุกองค์ด้วยอันนี้ในนี้เขาใส่อะไรไว้ ต้องเป็นของ ไม่ธรรมดาแน่ เอาตามราคาไม่ทันด้วยเราพ่อเอีย จริงองค์เท่าไหร่อ่ะ โอ้ปิดตาพ่อเอียแล้วปิดตากรมหลวงด้วย เราลูกผู้ชายเราไม่เช็คเว็บอยากเช็คใจจะขาด จริง โอ้เราสวยทั้งหมดเลยพ่อเอีย นะครับ แหมผมไม่เช็คแต่แอดมินเช็คเรียบร้อยเอาเถอะปิดตาหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านหลดก็หลดตกก็ตกเอาไปองค์ละ13องค์13องค์พูดไม่ถูกโอ้โหอาจารย์เอกแบ่งปิดตารุ่นหลังๆยัง 6-7 พันหมื่นมัน เอาองค์ละ 6,000 บาทเอา ใครเอาพิมพ์ปิดไป 6,000 บาทมีให้13องค์ปิดตาพ่อเอียบ้านด่านเอา
อ่า
นี่น่าจะแพงสุดของปิดตาพ่อเอียแหละเพราะเป็นพิมพ์กรมหลวงไง ใช่ไหมเป็นพิมพ์กรมหลวงก็น่าจะแพงสุดของพ่อเอียแหละผมว่า นะฮะ องค์ละ 6,000 บาทปิดตาหลวงพ่อเอียวัดบ้านอันสวย รักเดิมๆหมดเลยครับ น่าจะเป็นพิมพ์ที่แพงที่สุดของพ่อเอียหรือเปล่าไม่แน่ใจก็ไม่ได้เล่นสายพ่อเอีย ใช่ไหม โหแต่พ่อเอียแพงมากผมบอก นะพ่อเอียนี่แพงมากตามราคากัน ไม่ทันนะไม่ไหวแต่ผมรู้ว่าปิดตาหลังๆยังหลายหลายพันเป็นหมื่นนะถ้าปิดตากรมหลวงก็ไม่น่าจะถูกนะ โอเค เท่าไหร่เท่านั้นแอดมินผมไม่รู้แล้วครับหยิบกำไป ปิดตาที่ไหนอีกแล้วเนี่ย แม่ผมรู้อย่างเดียวอะว่าปู่เพิ่มสวยมาก ไม่มีใครรู้หมดหรอกพระเครื่อง เดี๋ยวอันนี้ ขี่สิงนี่ พอหอมซากมากว่ะ ใช่พอหอมซากมากไหม สอดตะกรุดด้วย ข้างในสอดตะกรุดน่าจะพอหอมซากมากอันนี้ข้างในใส่ตะกรุด ใช่ไหม ใช่พอหอมซากมากไหม ข้างในน่าจะมีตะกรุดทุกดอกนะ เนี่ยอันนี้เห็นตะกรุดโผล่เลย ใช่พอหอมซากมากไหมผมว่าใช่นะ สวย อันมีตะกรุดแยกไว้ก็น่าจะมีตะกรุดทุกอันแหละแต่ผมไม่แน่ใจผมน่าจะมีแหละเพราะตอนนี้เขาลานน่าจะมีตะกรุด คู่บนเนี่ยเอา 5,000 มีตะกรุด ข้างล่างเอาองค์ละ 2,000 ใครเอาพิมพ์ปิดไป สมเด็จพ่อหอมวัดซากหมาก ใช่พระบ้านจะสวยครับเป็นธรรมดา ปิดแบบนี้ นะบางครั้งเจอก็ยัดเข้าพ่อหอมแต่อันนี้พ่อหอมแน่นอนไม่ต้องไปยัดครับ พี่ทวี ถ้าพี่ทวีเอาเนี่ยผมเอาคู่นี้ 3,000 ให้อยู่กับพี่ทวีคนเดียวเลยเนี่ยเก็บไว้เถอะครับ พอหอมเจอแต่แบบว่าเป็นเนื้อขาวแล้วยัดเป็นพอหอมผงพายกุมารไม่มีถูกอะครับ ขนแผนพ่อคงวัดวังสับปะรดผงพายกุมารยังองค์เป็นแสน พระกดมือครับ มีทั้งหนาทั้งบาง ทั้งแดง แล้วอย่างเงี้ยจะเอาให้เหมือนกันจะเหมือนกันไม่ได้หรอกครับ เนื้อขมิ้นเสก นี่ครับ ปิดตาหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว อยากได้กด9มา แล้วพระหลวงปู่เพิ่มเนี่ย เนื้อขมิ้นเสกอะไม่ว่าจะพิมพ์อะไรก็หลายหลายหมื่นหมด ขอเก็บนี่ไว้องค์แล้วกัน ใช่ไหมเนื้อขมิ้นเสก ปิดตาหลวงปู่เพิ่ม ชุดลงทองยังไงก็หลักหมื่นปู่เพิ่มอ่ะ ผงปู่เพิ่มไม่มีถูกครับ ยิ่งเป็นพิมพ์พระปิดตานี่ด้วย พิเศษลงทอง นะคนอื่นต้องให้ไม่พิเศษก่อนเราให้พิเศษก่อนชุดลงทองพิเศษ10 องค์องค์ละ 5,000 บาท องค์ละ 5,000 บาทมีให้10 องค์พระปิดตาหลวงปู่เพิ่มแล้วลงทองเขาเรียกว่าแจกคนพิเศษล้วน
โชว์หน่อย
ๆนะ องค์ละ 5,000 บาทพิมพ์ปิดไป แล้วลงทองด้วย โอ้ฮะ นี่ครับ 5,000 บาทพิมพ์ปิดไปเลย แล้วสวยทุกองค์ แล้วแปะแผ่นทองอ่ะแผ่นทองนี่คือนะเป็นทองแผ่นมาแปะ อะไรที่เป็นพระผงยาวาสนาหลวงปู่เพิ่มหลักหมื่นหมดครับมี10 องค์ ใครเอาพิมพ์ปิดไป ปู่เพิ่มท่านนะบวชเป็นเนนนะแล้วก็บวชเป็นพระต่อเลยมรณภาพนะครับในพระเหลือง ใส่ไข่ปลาก่อนเสียดายจริงได้กี่องค์ก่อนไข่ปลาพอนะ จริงพระปู่เพิ่มองค์ละ 5,000 เนี่ย อ่ะคนที่ปิดมาให้หมดเลยอ่ะไม่เป็นไร นะครับ ไม่มีนะครับ
หลังมือดำ
ดูนะ สวย เนื้อเทา จริงๆเนื้อเทาก็อยากจะให้ 5,000 เท่ากันด้วย จริงๆต้องให้ไปเลย 5,000 แล้วอัพแบบนู้นเอาเนื้อเทา นะองค์ละ 4,000 มีให้2 องค์ องค์ละ 4,000 มีให้2 องค์นะ
ปิดตาหลวงปู่เพิ่ม
ปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วใช่ถ้าจะใช้นะผงตำรับวัดกลางแล้วไซส์ราคาหลักพัน ยากเหลือเกินครับที่จะได้ครอบครอง องค์ละ 4,000 มีให้2 องค์ พี่ไพฑูรย์1 องค์ แล้วสวยด้วย ผมบอกนะว่าผมให้ถูกเนี่ยเพราะอยากให้แต่เอาจริงๆแล้วนะพระราคาอะไรก็เดี๋ยวนี้พระอะไรก็เป็นหมื่นหมดแล้วครับ แต่พุทธคุณจะเท่าปู่เพิ่มหรือเปล่าอีกเรื่องนึง นะครับอ่ะ2 องค์พี่ไปทูลที่คณาทิพย์ เนื้อแดง มี3 องค์เนื้อแดงอันนี้หนากว่าเขาเอาแอดมินผมไม่เป็นให้เลือกหยิบพระเอา3 องค์องค์ละ 4,500 จบตั้งสติครับพระอะไรที่เช่าไปแล้วได้กลับมา10 เท่า100 เท่าคือพระดีครับ ไม่ได้ได้จากราคาพระนะครับได้จากพุทธคุณ ทำอะไรก็จะเพิ่มพูนหมดครับ
เนื้อ
ถุงนี้เป็นอะไรไม่รู้ พี่ศักดิ์ชัยอย่าทำให้ลำบากใจทันไหม เนี่ยอันนี้ผมไม่รู้ว่าผงอะไร เนี่ยอันนี้ผมไม่รู้ว่าผงอะไร ข้างในเป็นผงละ
ถุงอะไรนะ
ไม่รู้ครับ
พี่ใส่
พ่อกวย หูใบสี พ่อกวยอันนี้สวยน้อยหน่อย 1,800 อันนี้เอา 3,000 1,800 กับ 3,000 สวยกับไม่สวยพ่อกวย กะลาตาเดียวแกะเป็นพระพุทธเก่ากึก นะมะอะอุลงยันนะแท้แน่ครับ ครับพี่ซุ้มไก่ปิด 3,000 สวยมีหน้ามีตา กะลาตาเดียวแล้วแกะที่เดียวกันด้วยนะ เป็นพระพุทธ เนี่ยถ้าคุณจะดูกะลาแท้ๆนะเพราะกิ่งอาจารย์ปิ่นก็ให้ดูแบบเนี้ย พุทโธกะลาตาเดียวแกะ นะมะอะอุ แล้วถ้าไม่เก่งจริงเขาไม่ตัดตลับเข้ารูปไว้ใช้หรอกเพื่อนๆนี่เขาสั่งตลับแบบนี้ต้องสั่งตัดนะถึงเข้ารูปแบบเนี้ย อันเนี้ยข้างหลังก็ต้องจานละ อันเนี้ยเอา 3,000 ก่อน เนี่ยเอา 3,000 กะลาตาเดียวแกะเนี่ย
กะลาเหรอ
ใช่มีจานแน่นอนครับนี่ ครับพี่ทวีเนี่ยหลังมีจานแน่นอน เนี่ยลงนะโมพุทธายะเนี่ยส่วนขึ้น นะโมพุทธายะ มะอะอุ ถ้าจะซื้อราหู อาจารย์กิ่งซื้อให้ได้เนื้อเนี่ยแท้ พี่ทวีปิดเป็นที่เรียบร้อยครับ วัดอนง นี่ อันนี้พร้อมสายสิญจน์ วัดอนงเนี่ย3 เหรียญเนี่ยเอา 1,500 3 เหรียญเอา 1,500 วัดอนง พอแพร08เอาปากก้ารุ่นนี้เล่นเอา 3,000 08 สร้างพร้อมเหรียญลูกเหมือนทองแดงยังหลายหลายพันอันนี้เอาปากก้าเอา 3,000 ไปเพื่อนๆไปเปิดในประวัติของมหาสิทธาผู้อ่อง นะ เอาประหลอด มาฆ่าด้วยน้ำว่าน ทำให้เกิดเป็นกายสิทธิ์ นะ มหาสิทธาผู้อ่องเป็นอาจารย์ของบุเรงนอง ผู้ที่สร้างพระยอดขุนพลบุเรงนองไว้นั่นแหละครับ ประหลอดเนี่ยในอุณหภูมิปกตินะครับจะเป็นของเหลว แต่อันเนี้ยสามารถสะกดให้เป็นของแข็งได้ เพื่อนๆคิดเอาแล้วกัน แล้วเนี่ยเป็นพิมพ์พระปิดตาหลวงปู่บุญ แบบไม่ต้องสงสัย นาทีเดียว นะครับ ปู่บุญเนี่ยท่านเก่งมากนะไม่งั้นท่านจะแปลงร่างเป็นเสือได้เหรอครับ ไม่งั้นท่านจะทำผงยาจินดามณีองค์เป็นล้านจะทำเจ้าสัวองค์เป็นล้านได้เหรอครับ นะครับ ประหลอดอมได้นะครับประหลอดแบบนี้นะฮะ อมได้ รักษาโรคได้ นะครับที่เขาบอกว่าถ้าสำเร็จวิชาประหลอดแล้วใครก็อยากสำเร็จวิชาประหลอดครับ ทุกวันนี้ยังมี นะผู้ที่ฝึกเรียนวิชาประหลอดกันเยอะแต่ฝึกไม่สำเร็จ ครับเวลาเราเจอเป็นพระเนื้อประหลอดเราไม่รู้ที่มาที่ไปเราก็คิดว่า นะฮะไม่เห็นเหมือนเหรียญเลย ไม่เห็นเหมือนโลหะเลยไม่เห็นเหมือนทองเหลืองเลย ก็ ทองเหลืองหรือโลหะเจอเต็มประเทศนะครับ แต่ปิดตาประหลอดทำไมไม่ค่อยเจอ แล้วคนขายพระเขาก็ไม่รู้ที่มาที่ไปพอจะบอกได้หรอกครับ แต่เมื่อศึกษาไปในตำราพระเวทจริงๆยังมีคฤหัสถ์ที่แอบฝึกเรียนวิชาประหลอดกันเยอะแต่สำเร็จไม่ได้ นะครับอ้าวใครได้ไปก็ดีใจด้วย และเป็นพิมพ์พระปิดตาด้วยหมดเวลาครับ นอกจากฟันแทงไม่เข้าแล้วเนี่ย ยังแก้คุณไสย ได้ด้วย ต้องไปถามอาจารย์เอกเลยวิชาประหลอดเพราะอาจารย์เอกก็แอบเรียนอยู่ แต่ไม่รู้อาจารย์เอกสำเร็จหรือยังใครได้ไปดีใจด้วย นี่ครับ ปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ใช้เลยครับอันนี้ให้แขวนใช้เลย นะไปถามอาจารย์คารวาสดูก็ได้ว่าวิชาอะไรที่นะฮะเรียนยาก อ่ะมากิ่งสิทธัตโถ นี่เขาเขียนเลยกุวัดห้วยเสือ พระยาปริยธรรมธาดาเป็นผู้สร้างนี่เจ้าของบ้านเขาเขียนไว้เลยนะ เห็นไหมครับอ้าวอันนี้ กิ่งสิทธัตโถ เมื่อกี้มีเหรียญสิทธัตโถอันนี้พระกิ่งสิทธัตโถ จะรู้จักกันไหม เนี่ยที่รวมสายกรรมฐานทั้งหมดเสกกิ่งสิทธัตโถ อันนี้น่าจะปี17 เนี่ย วัดบรมนิวาส ต้องสายคนที่เล่นพระแบบลึกๆก็จะรู้อะนะ อ่ะอันเนี้ยเอา 5,500
กิ่งสิทธัตโถ
กิ่งสิทธัตโถก็เมื่อกี้มีเหรียญยักษ์ๆไง เนี่ยถ้าจะหากิ่งดีๆใช้พี่ไวเลิศนะครับ อย่างเงี้ยแขวนสบายใจ อ้าวนี่ กุเจดีย์5ยอดวัดห้วยเสือ ปู่สุขเสกอ่ะใส่ไปด้วย ไม่เคยแบ่งพิมพ์นี้มาเล่นเลยนะ เนี่ย ไม่ครับพี่ไวเลิศไม่เคยแบ่งพิมพ์นี้มาเล่นเลยนะกุเจดีย์5ยอดวัดห้วยเสือเนี่ย ปู่สุขครับเป็นพระหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เนี่ยอันเนี้ย เอา 6,000 แม่ ประภามณฑลปู่สุขก็เนื้อประมาณนี้ เหลือพ่อกลวยอีกหนึ่งองค์โอ้หน้าตาแจ่มอแหลมแช่มช้อย อ้าวโอ้โหหน้าตาสวยมากองค์นี้ 3,500 บาทสมเด็จหูใบสีใช่ 3,500 บาทผมมีพระ แบบนี้เก็บก็มีความสุขไปอีกแบบ ครับ นี่ดูหน้าดิสวยเป้ง 3,500 บาทโอ้พ่อกลวย ไม่สวยเท่านี้ก็ยังอันหลายหลายพันนะปิดพ่อกลวย 3,000 มีสมศักดิ์เดชบวรมงคลเอาให้พี่เข้าไป